จังหวัดศรีสะเกษจัดมหกรรม Big Cleaning เชื่อมั่น สี่ ไม่ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษส่งออกปลอดภัย วันนี้ครับที่บริเวณตลาดเรืองโรจน์ตำบลน้ำอ้อมอำเภอกันทรารักษ์จังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานจัดมหกรรม Big Cleaning เชื่อมั่น สี่ ไม่ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษส่งออกต้องปลอดภัยได้มาตรฐานตามมาตรการป้องกันการปนเปื้อน Basic Yellow ทู หรือ บี วาย ทู ตามพิธีสารระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แห่งราชอาณาจักรไทยและกระทรวงควบคุมคุณภาพและตรวจสอบกักกันโรคแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนว่าด้วยข้อกำหนดด้านการกักกันโรคและตรวจสอบสำหรับสินค้าผลไม้เมืองร้อนที่ส่งออกจากราชอาณาจักรไทยไปสาธารณรัฐประชาชนจีนต้องไม่มีสารเคมีกำจัดแมลงและสารเคมีตกค้างเกินค่ามาตรฐานตามกฎหมายและกฎระเบียบของสาธารณรัฐประชาชนจีน เนื่องจากปัจจุบันพบว่ามีการปนเปื้อนสารห้ามใช้เช่น Basic Yellow ทู หรือว่า บี วาย ทู นะครับในทุเรียนผลสดส่งออกไปสาธารณรัฐประชาชนจีนทำให้ทางการจีนระงับการนำเข้าทุเรียนจากไทยส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในคุณภาพผลผลิตทุเรียนของไทยเป็นอย่างมาก กรมวิชาการเกษตรจึงได้กำหนดมาตรการควบคุมการปนเปื้อนสารห้ามใช้ในทุเรียนผลสดส่งออกไปสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งหากใช้สารเคมีในกระบวนการผลิตต้องใช้ทั้งชนิดและปริมาณที่ถูกต้องตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขหรือตามพระราชบัญญัติวัตถุอันตรายพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หรือข้อกำหนดของประเทศคู่ค้าด้วย กรณีตรวจพบโรงคัดบรรจุใช้สารห้ามใช้หรือว่ามีสารห้ามใช้ไว้ในครอบครอง จะถูกระงับการส่งออกและนำไปสู่การยกเลิกหนังสือสำคัญแสดงการขึ้นทะเบียนโรงงานผลิตสินค้าพืช ขณะเดียวกันครับหากว่าเจ้าหน้าที่สงสัยว่าทุเรียนมีการใช้สารห้ามใช้ให้มีอำนาจสั่งโรงคัดบรรจุนำผลทุเรียนนั้นไปตรวจวิเคราะห์กับห้องปฏิบัติการได้เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาออกใบรับรองสุขอนามัยพืชหากฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกรมวิชาการเกษตรจะปฏิเสธการออกใบรับรองสุขอนามัยพืช จังหวัดศรีสะเกษครับโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรศรีสะเกษ จึงได้จัดงานมหกรรม Big Cleaning เชื่อมั่นสี่ไม่ ยกระดับมาตรฐานทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษส่งออกต้องปลอดภัยได้มาตรฐาน คือไม่อ่อนต้องไม่ตัดไม่ซื้อทุเรียนอ่อน ไม่หนอนครับ ทุเรียนต้องปลอดจากเพลี้ยหนอนและโรคพืช ไม่สวมสิทธิ์ คือต้องไม่อ้างหรือใช้ใบรับรอง จี เอ พี จี เอ็ม พี ดี โอ เอ ของผู้อื่นแทน และสุดท้ายครับ ต้องไม่มีสารก็คือไม่ใช้สีหรือห้ามใช้สารต้องห้ามในกระบวนการผลิต โดยได้มีการมอบใบรับรองให้แก่เจ้าของสวนและผู้ประกอบการด้วย เพื่อยืนยันว่าทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษปลอดภัยได้มาตรฐานเพื่อการส่งออกอย่างต่างประเทศแน่นอนครับ ชัดชัยพรหมมาศถ่ายภาพ กิตภาสกล้วยนิดข่าว สุภชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน